สวัสดีค่ะเพื่อนๆหมอฟ้าพยากรณ์ดวงค่ะ หมอฟ้าก็อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวการเป็น <laughs> ไม่ได้อยากเป็นนะ แต่มันเป็นค่ะ ก็เป็นไวรัสนะคะ ไวรัสโคโรนาค่ะ ก็โควิดละค่ะ พูดง่ายๆ ยังไงเริ่มแรกเราต้องสร้างฝันและกำลังใจให้กับตนเองก่อนนะคะ สร้างฝันและกำลังใจให้กับตนเอง แต่ว่าหมอฟ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะคะ ที่ได้รับการดูแลจากหมอนะคะ หมอศูนย์นะคะ แล้วก็พยาบาลจะดูแลด้วยการส่ง เขาเรียกอะไรยาค่ะ ส่งยามาให้เนาะ แล้วก็ส่งเครื่องวัดออกซิเจนค่าในตัวเรานะคะ ว่าออกซิเจนค่าในตัวเราเป็นอย่างไร ก็จะเป็นเครื่องลักษณะนี้นะคะ มาให้ค่ะ แล้วก็มีเครื่องวัดไข้นะคะ วัดไข้เรานะคะ เราต้องรายงานคุณหมอนะคะ ที่ดูแลเรานะคะ ทุกวันค่ะ ต้องรายงานค่ะ ก็ตอนเป็นใหม่ๆ ก็จะไม่รู้รสนะคะกลิ่นมะนาวก็จะไม่รู้เลย ตอนนี้รักษามา10 วันแล้วกลิ่นมะนาว เริ่มเปรี้ยวแล้วค่ะ และกลิ่นจะไม่รู้รสเลยนะคะ ไม่รู้รสแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ไม่มีกลิ่น แต่ตอนนี้รักษามา10 วันแล้วกลิ่นเริ่มได้แล้วค่ะ แล้วก็รสชาติเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญหมอฟ้าอยากมาให้เป็นวิทยาทานคือ ถ้ารู้ตัวให้กิน ฟ้าทลายโจรก่อน อันนี้เป็นหมอด้วยตัวเองนะคะ คือพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ ว่ากินได้5 วันแล้ว ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ พาราค่ะ ซึ่งหมอฟ้าพอมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นปุ๊บก็กินฟ้าทลายโจรกับพาราก่อนเลยค่ะ กินก่อน 5 วันนะคะ ก่อนไปตรวจค่ะ แต่ตอนที่ไปตรวจแล้วก็เจอค่ะ แต่อาการไม่มีอะไรเลยค่ะ ปกติค่ะ เพียงแต่ว่ากลิ่นเราจะไม่ได้กลิ่น แล้วก็จะไม่รู้รสนะคะ แต่ถ้าผ่านไป 5 วันแล้วค่ะ กลิ่นก็เริ่มมารสก็เริ่มมา ก็อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณศูนย์นะคะ ศูนย์สังวาน61ค่ะ ที่สายไหมนะคะ ก็ได้ส่ง ทีมแพทย์นะคะ หมอพยาบาลเข้ามา ดูแลเราทางไลน์วิดีโอคอลคุยถาม อาการนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ ส่วนยาที่ส่งมาของศูนย์ก็ไม่มีอะไรเลย รักษาธรรมดาธรรมดาค่ะ อยู่ที่จิตใจมากกว่านะคะ อยู่ที่จิตใจถ้ากำลังใจเราดี อันนี้ก็เป็นยาพารายาลดไข้ยาแก้ปวดหัวธรรมดาค่ะนะคะ หมอจะส่งมาให้นะคะ แต่ที่หลักๆเลยที่หมอฟ้าทานก็จะเป็นฟ้าทลายโจรแล้วก็เป็นพารานะคะ ที่เบื้องต้นเราต้องดูแลด้วยตนเองนะคะ เพราะเราเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการไม่ไอไม่จามไม่ถ่ายท้องค่ะแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวกับสีแดงไม่ใช่ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดงนะคะ และมีโรคประจำตัวอายุมากนะคะ หรืออ้วนหรือไขมันนะคะความดันหรือว่า เบาหวานมะเร็งเนี่ยค่ะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์แบบใกล้ชิดนะคะ อาจจะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ แต่หมอฟ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวค่ะ ซึ่งไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ มารักษาที่บ้านก็ปลอดภัยปลอดเชื้อดีนะคะ สุขสบายดีค่ะเหลืออีกประมาณ 5-6 วัน หมอฟ้าก็ครบ 14 วันแล้วค่ะ ขอบคุณ